สมาคมโรคระบบสมองของสหรัฐอเมริกาแนะนำสิ่งนี้ใช้ป้องกันอาการปวดหัวหรือไมเกรนได้ใครเป็นบ้างครับปวดหัวนานนับชั่วโมงหรือบางคนปวดหัวกันข้ามคืนกันเลยทีเดียวนะครับผมมีวิธีการจัดการมาแนะนำครับนายแพทย์มัสคอฟแห่งศูนย์วิจัยโรคปวดศีรษะของนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาออกมาระบุว่าแร่ธาตุแมกนีเซียมสามารถใช้ในการรักษาอาการปวดหัวไมเกรนแบบเฉียบพลันได้นะครับโดยมีการใช้แร่ธาตุแมกนีเซียมจำนวน1กับคนที่มีอาการปวดหัวไมเกรนเฉียบพลันจำนวน40 คนพบว่าจำนวน35 คนสามารถลดอาการปวดหัวไมเกรนได้ทันทีภายใน 15 นาที ส่วนที่เหลือสามารถทำให้หายจากอาการไมเกรนภายใน 1 วันครับ โดยแร่ธาตุแมกนีเซียมนี้เราสามารถหารับประทานได้จาก 3 แหล่งด้วยกันนะครับ อันที่1นะครับจากถั่วและธัญพืชต่างๆ อันที่ 2 จากผักใบเขียวนะครับ อันที่ 3 จากอะโวคาโดนั่นเองสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเวลาในการหารับประทานอาหารแบบนี้แต่อยากจัดการอาการปวดหัวหรือไมเกรนให้มันหายหรือดีขึ้นผมแนะนำ MutiVid by Hashi นะครับเพราะมีแร่ธาตุแมกนีเซียมจำนวนมากสามารถช่วยลดอาการหดเกร็งของกล้ามเนื้อหลอดเลือดลดความถี่และความรุนแรงของอาการไมเกรนได้ อันที่2นะครับมีวิตามิน B2 ช่วยให้ความถี่และระยะเวลาการเกิดไมเกรนลดลง อันที่ 3 มีวิตามิน B6 ลดอาการปวดหัวในช่วงที่มีประจำเดือนได้ อันที่ 4 มีวิตามิน B12 ช่วยบำรุงปลายประสาทและสมองสำหรับคนที่มีอาการปวดหัวไมเกรนนะครับผมแนะนำ MutiVid by Hashi วันละ 3 เม็ดเช้า 1 เม็ดกลางวัน 1 เม็ดและเย็น 1 เม็ดครับถ้าทานแบบนี้ต่อเนื่องติดต่อกันทุกวันการปวดหัวไมเกรนจะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ